สวัสดีครับผมนะครับน้องคิวนะครับทีมงานของโค้ชโจนะครับกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับคอร์สสอนสร้างบ้านขายสไตล์พูลวิลล่ารุ่นที่ ยี่สิบแปด นะครับหลังจากห่างหายกันไปนานเกือบ สาม เดือนนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับจัดกันที่โรงแรมหัวหินแกรนด์นะครับหน้าห้องหัวหินเลยเป็นยังไงพามาชมบรรยากาศกันครับ ครับซึ่งบรรยากาศวันนี้นะครับเราพบกับลูกศิษย์นะครับที่มาเรียนกับคอร์สของโค้ชโจมากกว่า สามสิบห้า ท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์นะครับจากแขกรับเชิญพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นคุณลินคุณเบลหรือคุณชูชานะครับไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ด้านการทำที่ดินแบ่งล็อกด้านทำพูลวิลล่าปล่อยเช่านะครับหรือว่าสร้างพูลวิลล่าขายเนี่ยประสบการณ์ของแขกรับเชิญเนี่ยที่สำเร็จ success นะครับมาแชร์ให้ทุกๆคนได้ฟังครับ
เอาคนแนวคิดเดียวกันมารวมกันคืออยู่ได้จริง
ได้มาเรียนรู้เหมือนพวกเราทุกคนเนี่ยครับ
การสร้างบ้านขายมันคืออะไรที่ว้าวมาก
ขายไม่เป็นเลยมันต้องได้ศุกร์เสาร์แหละ
ไปทำการตลาดออนไลน์ก็คือเราทำการสร้างตัวตนนะคะ
เรียนรู้มาจากทำเลที่ลูกค้าให้เราเลือกหาค่ะ
ถ้าวันนี้เราต้องทำธุรกิจแบบนี้เราสามารถไปขอดีลที่กับใครก็ได้เราได้เงินจองแล้วเราเกรดไถที่ขึ้นโครงการเราได้เงินจองปุ๊บเราไปเคลียร์ที่ดินหมดเลย เอาไปเคลียร์เจ้าของที่ดินหมดเลยและลูกค้าจ่ายเป็นงวดงาน มันทำให้เราดำเนินธุรกิจอสังหาได้โดยเงินของลูกค้า
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับโค้ชโจกันแล้วนะครับเป็นเจ้าของนะครับพูลวิลล่า Breeze Privacy Private Pool Villa Cha-Am ซึ่งเราจะมาถามกันนะครับว่าวันนี้นะครับโค้ชโจของเรานะครับได้สอนอะไรบ้างในคลาสนี้ครับ
คลาสนี้นะครับจะสอนตั้งแต่ปูพื้นฐานเรื่องการทำแบ่งแปลงที่ดินนะครับแบ่งแปลงที่ดินยังไงให้เหมาะกับการที่จะทำเป็นพูลวิลล่าและรวมทั้งนะครับเราจะมี trick ย่อยๆอย่างแบ่งแปลงที่ดินขายสร้างรายได้ก่อนก่อนที่จะมาเริ่มทำบ้านขายเองก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยพอเรามาแบ่งแปลงถูกหาทำพูลวิลล่าเป็นเราก็จะจำแนกประเภทว่าพูลวิลล่าเนี่ยมีกี่แบบซึ่งนะครับหลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าพูลวิลล่าเนี่ยมีอยู่แค่แบบเดียวนะครับซึ่งความเข้าใจตรงนี้เนี่ยทำให้โฟกัสไม่ตรงกลุ่มลูกค้าดังนั้นเนี่ยพอเรารู้ว่าพูลวิลล่าเนี่ยมันมีหลายแบบนะฮะดังนั้นเนี่ยผู้มาเรียนก็จะได้ออกแบบตรงกลุ่มมากขึ้นว่าพูลวิลล่าแบบไหนที่ตัวเองอยากทำและเหมาะกับตัวเองซึ่งนะครับพอเราโฟกัสถูกกลุ่มเนี่ยเราจะออกแบบพูลวิลล่าและเราตั้งเป้าหมายกลุ่มลูกค้าได้ถูกต้องพอเราถูกต้องปุ๊บเสร็จแล้วนะครับเราจะสามารถโฟกัสไปได้เลยนะครับเราจะไม่หลงประเด็นนะครับว่าเราอยากทำพูลวิลล่าแบบไหนและสุดท้ายคือเราก็และจริงๆแล้วเราก็สอนเทคนิคการทำพูลวิลล่าแบบต่างๆเพื่อเป็นไอเดียมันนี้มันเหมือนอะไรรู้ไหมฮะคุณคิวมันเหมือนเราติดกระดุมให้ถูกต้อง
ครับ
แนวคิดเราถูกพอติดกระดุมถูกแนวคิดเราถูกเนี่ยเราจะสามารถตรงดิ่งวิ่งตรงไปได้เลย
อืม
มันจะทำให้ง่ายขึ้นนะฮะดังนั้นจะต้องรู้ตัวเองว่าอยากทำพูลวิลล่าแบบไหนขาย
ได้ครับ ทำไมถึงสนใจเรียนคอร์สของโค้ชโจ
อ่าก็จริงๆแล้วพี่อ่ะมีที่ดินอยู่แล้วแต่ทีนี้กำลังคิดว่าถ้าเราจะทำบ้านธรรมดาขาย
ครับ
มันก็จะไปชนกับคนอื่นในตลาด เราก็เลยอยากอยากมีความแตกต่าง
อืม
อยากหาอะไรที่มันแตกต่าง
ครับ อืม
อ่าประกอบกับว่าทาพี่เห็นข้อมูลของโค้ชโจอะค่ะ ก็เลยสนใจก็เลยตั้งใจที่จะมาเรียน
พามาดูแบบนี้เลยนะครับ เป็นที่เป็นที่ที่ดินแปลงใหญ่นะครับ แล้วก็มาแบ่งล็อกขาย ก็คือมันจะอะไรกันกับคอร์สที่สอนวันนี้เลยนะครับ ได้ความรู้มาก
ก็ดีเลยครับ เพราะว่า ได้เหมือนเขาเรียกอะไรนะมาเปิดมาเปิดมุมมองเนาะเกี่ยวกับการทำทำพูลวิลล่าเพราะจริงๆแล้วพูลวิลล่าเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่ผมว่าน่าสนใจเพราะคนแบบให้ความสนใจเยอะมาก
ครับ
แล้วก็มันก็พอเรามาเรียนกับโค้ชโจมันก็ทำให้เราได้เห็นมุมมองหลาย ๆ เรื่อง ว่าจริงๆแล้วพูลวิลล่าเนี่ยมีทิศทางในการที่จะแบบทำได้หลายแบบ
ใช่มีตลาดที่หลากหลายรองรับ
อะไรเงี้ยครับ ใช่ใช่ใช่แล้วยิ่งได้มาดูโครงการเอ่อที่ทำแล้วเนี่ยก็โอ้โหมีความรู้สึกว่ามันมันมันทำได้จริงๆอ่ะ
วันนี้ที่เรียนมากับพี่โจก็ได้แนวคิดนะครับเรื่องพูลวิลล่าให้เช่าที่เราตั้งใจจะไปทำอยู่แล้ว
นะว่าเออพูลวิลล่าเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ สำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอุดร
อา
เป็นครอบครัวครับผมก็เลยมาศึกษาดูในคอร์สนี้ครับ
ครับ อืม
โค้ชเก่งเรื่องพูลวิลล่าค่ะ
อืม แล้วเรียนวันนี้ได้อะไรไปบ้างครับ
โอ้ได้ความรู้เยอะมากเกี่ยวกับการทำพูลวิลล่าแล้วก็เปิดมุมมองการทำพูลวิลล่าว่าไม่จำเป็นจะต้องเอ่อทำบ้านขายอย่างเดียว
อา
สามารถทำปล่อยเช่าได้ด้วย ก็ได้ได้ไอเดียไปเยอะมากเลยค่ะ
อืม ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคอร์สสอนสร้างบ้านขายสไตล์พูลวิลล่ารุ่นที่ ยี่สิบแปด ของเราสำหรับใครเนี่ยที่ต้องการจะลงเรียนกับโค้ชโจนะครับในรุ่นที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยไม่ต้องกังวลไปครับเพราะว่าเราจะมีสอนอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สี่ถึงห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับใครที่อยากเรียนสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับทางเพจสอนสร้างบ้านขายสไตล์พูลวิลล่าหรือว่า ไลน์ โอ เอ ของโค้ชโจเลย แล้วพบกันนะครับที่รุ่น ยี่สิบเก้า นะครับ สวัสดีครับ